เอาล่ะ ผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่อง Hakami_Win อีกรอบหนึ่ง วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ azurelatch ของเราอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเล่น Sae พูดว่าสอนเล่นก็ไม่ได้ อาจจะรีวิวแล้วก็สอนนิดๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งหรือพี่ไม่รู้เหมือนกันขอมานะฮะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เลยนะว่าเขาคือใคร ก็ Sae เป็นตัวระดับ 3.7% หรือคือหายากที่สุดนะฮะ มาโชว์ skill แรกกันเลยดีกว่า skill แรกนะครับ ก็คือ Magic Turn หรือก็คือการที่คุณจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วหลบฟึบแบบนี้ เป็น skill เคลื่อนที่หรือจะมาใช้หลบคนก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันก็ใช้ได้หลายสถานการณ์อยู่นะครับ ขอใช้สักที ชวิง ระยะก็อาจจะไปไม่ไกลมากครับ แต่ก็สามารถทิ้งห่างจากระยะการเตะคนได้ ส่วน skill 2 Nutmeg เป็นแบบนี้ ก็เป็นสายเคาน์เตอร์นะครับ ซึ่งผมจะสอนว่าอย่าเดินไปอย่างนี้หยุดนิ่ง แล้วอยู่ดีก็กดนะครับ เพราะสำหรับคนอื่นเขาแล้วอะเวลาคุณกดอย่างนี้แล้วเขาก็รอเขาก็ค่อยเตะสวนก็ได้เลยครับ คุณก็ลองเตะอย่างนี้ แล้วก็พุ่งไป แล้วก็เดินช้าๆ แล้วก็โป้ง แบบนี้ เขาก็อาจจะหลงกลคุณได้ แล้วก็โดนคุณซอยด่า skill 3อ่ะ skill 3 curve shot อาจจะยากหน่อยนะฮะในการยิง เพราะมันเป็นลูกปั่นโค้งที่เล็งค่อนข้างยากสำหรับบางคนนะครับ ก็จะมาสอนว่าไอ้ลูกเตะ curve shot ของ Sae เนี่ย เป็นวิธีการยิงที่แตกต่างจากพวกอิซางิหรือชิโดนะครับ เพราะว่าเวลาคุณจะยิงเนี่ย คุณอาจจะต้องเข้าใกล้โกนิดนึง แบบว่าให้มันเข้ามาใกล้อย่างนี้นะฮะ คือถ้าเกิดมันมีวิธีอื่นก็บอกได้นะ แต่ผมก็คงจะรู้วิธีแค่นี้แหละ ปง 3 วิอะ เดี๋ยวรอเกมจบเลย ก็มาต่อกัน skill ที่ 4 เลยนะฮะ ก็จะเป็น Magic Pass นะครับ ที่จะเป็น skill ส่งเพื่อนครับ ซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าในเซิร์ฟอะบางคนที่ใช้ Sae ครับเขาไม่ชอบใช้ท่านี้กันนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไม แบบว่ายืนอยู่ทางนู้นโดนประกบอยู่ไม่ส่งสักที มันไม่เหมือน Blue Lock Rival นะที่จะมี hitbox ใหญ่มาแล้วกระโดดรับบอลกลางอากาศได้ ก็คุณเป็นหวังว่าคุณจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ ไหนไหนละสุดท้ายผมขอ curve shot ให้เข้าหน่อยละกัน ก็ เอาจริง curve shot ก็ไม่ใช่ท่าที่แรงมากนะ ส่วนใหญ่ก็ต้องรอให้มันเข้าใกล้นี่นะฮะ ฟึบ ผมก็เดาว่าคุณอาจจะเข้าใกล้ได้อยู่แล้วเพราะมันก็ง่ายนิดเดียว ก็ แหกปากอย่างเดียวก็คงจะไม่เฟี้ยว ผมว่า เราไปเล่นเกมจริงกันเลยดีกว่าเนาะ งั้น ตัดได้แล้วแล้วก็เข้าเซิร์ฟรวมมาแล้วนะครับ ผมก็รอจนกว่าเกมมันจะจบนี่แหละ ก็กว่าจะได้เล่นนะเนาะ3 นาทีก็ขอเปลี่ยนท่าด้วยแล้วกันนะแต่สายก็ต้องใช้ Special Goal มีใครเซิร์ฟยังไม่มี เอ๊ะงั้นเรารีบเลือกทีมเดี๋ยวเอ้ยไคเซอร์ อยู่กับไคเซอร์เลย นี่ ก็อาจจะต้องรีวิวไปด้วยยิงไปด้วยฮะ เพราะว่า ตัวของไซมันเป็นตัวที่ต้องการเพื่อนนะ แล้วก็ตัวของศัตรู อ๋อมันได้แล้วมันได้แล้ว เท นาหงีนี่วา แย่งทัน อาจจะไม่เห็นผมทำอะไรเยอะนะ เพราะว่าผมก็เป็นคนแย่งบอลไม่ค่อยเก่ง ก็อาจจะได้แค่เลี้ยงวิ่งไปข้างหน้า ไคเซอร์มัน เอ้า ทำไมทำเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย แย่งทันแล้ว ไม่เจอเขาเดิน ฮึ เอาชิบหายแล้ว เอ้ย ได้แล้ว Magic Pass ผมก็อุตส่าห์พูดกับท่านผู้ชมว่าอย่าใช้แบบเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย โกวิ่งมาเองเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วท่านผู้ชม เอาแล้ว ฟรีโกลไหมล่ะ ยิงเลยพี่ชาย พี่ชาย เอ้ย ร้อย WGK 1GK ส่วนใหญ่คนที่เจอไซเขาก็ชอบปล่อยให้ไซมัน กดนัดเมกนะครับ ไม่ค่อยแย่งกันบ่อย คุณก็อาจจะปลอดภัยก็ได้ ใครจะไปรู้ เฮ้ย ถ้าส่งไคเซอร์ เอาไคเซอร์ยิงไม่เข้า น้ำตาจะไหล อีไคเซอร์ได้แก้ตัว ทางนี้เลยไคเซอร์ ฉันอยู่ทางนี้ ไคเซอร์เอา ulti ปะเนี่ย ไคเซอร์เอา ulti จริงด้วย แล้วไคเซอร์เราตอนล่าสุดโดนด่าเป็นตัวตลกน้ำตาจะไหล แล้ว ของจริงว่ะคนนี้ จะเข้าหรือเปล่าว่ากูมันเป็นโกคนด้วยประเด็นนะท่านผู้ชม เอ้ยเข้าด้วย บอลรุนแรง ไคเซอร์เราเอวสวยนะเอวฟีบเลย เดี๋ยวเราใกล้ได้ ulti แล้ว มันกระโดดมันไม่กระโดดอ่ะเอ้ยมันกระโดดไปแล้ว แล้ว อันนี้ก็เป็นท่าของไซนะฮะ นั่นเสียงอยู่จริงวะเออโดนละ เบียวแตก ละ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  ไม่ค่อยใช้ Magic Pass แล้วนี่ตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ อ๋อนี่พัก น่าจะเข้านะครับเพราะว่าบอลไซหรือว่าเป็นบอลที่แรงมากๆนะครับ แล้วก็แม่นด้วยไม่เหมือนของ Big Bang Drive ที่จะไม่แม่น แต่ว่าจะยิงแรงกว่านะคะคริปเปอร์ แกมเบ็ดทำไมวะมันก็ล็อกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เออต้องแย่งบอลโอแย่งไม่ทัน ไคเซอร์คุง อย่ามุงบอลเซ่ที่นี่ไม่ใช่บูล็อกริวอล ผิวปากกันรัวๆผมว่าตานี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะ อ้าวไคเซอร์ยิงไม่โดนไคเซอร์โดนฮัมเบ็ด อ้าวโกเอาจริง ซาโตรุ บิงอิดออน อ้าวส่งให้คาตาคุริเฉยเลยคาตาคุริคุง ฉันรู้นายทำได้ เยเซอร์ เอาสไตล์พอย <laughs> ได้บอลไปแล้ว อย่าลืมสิ GK อย่าจับบอลนานเกินไป เฮ้ยผมว่าผมจะปล่อยไม่ได้ว่ะมันปล่อยไม่ได้ว่ะสกอร์สุดท้ายอ่ะเอา ไคเซอร์ขอสกอร์สุดท้ายได้ไหม ฉันอยากทำสกอร์สุดท้ายจริงๆนะไคเซอร์ ไคเซอร์ บอกแล้วให้ทำสกอร์ขอทำสกอร์สุดท้าย ไปทางนู้นเอ้าทางนู้นเหรอ แทนที่จะส่งให้เพื่อนเนาะ ขอเออหน้าอยากทำสกอร์สุดท้ายเอ้ยทางไงทางนี้อย่างฉัน ฮึบ เอ้ยแย่งไม่ทันเฮ้ยสกอร์สุดท้ายนะ มันต้องเป็นของฉันเท่านั้น เอ้ย ไคเซอร์อย่ายอมแพ้ดิไคเซอร์ ไคเซอร์ยืนเอ๋อเลยท่านผู้ชม โอ้โกคนนี้เก่งนะเนี่ย185 save เลยนะ อ้าวไอหนุ่มเวียดนามเรา ไอหนุ่มเวียดนามเราเอาจริงอ้าวเรียบร้อยหนุ่มเวียดนามเรา พี่ครับพี่ครับพี่ครับทางนี้พี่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  พี่ทางนี้ครับพี่ อ้าวเขาไม่สนใจเรา เขาสนใจไคเซอร์มากกว่า เรายังไม่ได้ทำอะไรทั้งแมตช์เลยเอ้ย เอ้ย มันโค้งปะเนี่ย เมื่อกี้ฝั่งมันหรือเปล่าที่เตะส่งมาให้เราอะ ฝั่งมันหรือฝั่งเราอะท่านผู้ชมเมื่อกี้ แม่งโค้งนะน่า เราต้องบัง เฮ้ยเป็นบัตรด้วย เอาละ เฮ้ยส่งวะน่าจะไปดักเอ้า ทำไมเขาส่งให้เพื่อนเราตลอดเลยอะมันครูองค์ของแท้นะเนี่ย ไม่มีมากกว่าครูองค์นะคำเนี้ยเฮ้ย เขาอุตส่าห์ส่งให้เราทำไมเราถึงไม่รับบอลกัน ขอโทษ แดดไม่ได้ ไม่ ทำไมต้องเตะปั่นโค้งเราเมจิกพาร์ทล่ะ เกมไม่เป็นไรเขาขอโทษเราอยู่หรือฝั่งหนูขอโทษก็ไม่รู้ เกมแหลกอ๋อเข้าใจเข้าใจ เอ้า ไอ้มันนี่ว่ะ แย่งบอลมันแย่งบอลมัน ว้า โดนแก้แต้มแล้ว เออไม่ได้ละเริ่มไม่ได้ละ Battle Royale จัดเลยอะ เขาไม่สนใจเราเราอ่อนแอเกินไป อ้าว เรียบร้อย เอ้ยเขาจะแก้แต้มภายใน1 นาทีได้เหรอ ไม่มีวัน ไคเซอร์ทางนี้ ไคเซอร์นี่ไม่ใช่ Blue Lock Rival ไคเซอร์ เราไม่ได้อยู่ใน Blue Lock Rival นะไคเซอร์ ไคเซอร์พอได้แล้วไคเซอร์ We are not in Blue Lock Rival ของแท้แล้ว กด ulti อ้าวไคเซอร์ ไคเซอร์กูโดนแล้วไงเฮ้ยฉันต้องได้บอลฮึบ เร็วจังวะ แม่งไอจังหวะควรได้บอลแม่งไม่ได้ไอจังหวะไม่ควรได้แม่งดันได้เฉยเลย เอาแล้ว หรือเขาจะใช้ท่ายิงการันตีอ้าว เอาละ เราก็ยืนในฟิล์มกับเขาด้วย ก็ยิงการันตีอาจจะเฟี้ยวกว่าก็ได้นะท่านผู้ชม ชึบ อ้าวรับได้ไม่รับไม่ได้โอ้ ไคเซอร์อิมแพค เขาพิมพ์ไคเซอร์อิมแพค อันนี้น่าจะแมกนัส แมกนัสอิมแพคเอ้ยเอา มาถึงเปิดตีแล้ว เราก็อยากกดแต่มันกด ulti ซ้อนกันไม่ได้ แย่งมัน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 นะ เอ๊ะมันไม่เข้านะฮะ หรือว่ามันคงไม่เข้าได้หรือ มันต้องเกินครึ่งสนามเลยอะท่านผู้ชมมันถึงจะเข้าอะมันโคตรแรงเลยอะไอ้ลูกแบบเนี้ย แบบมันเรียนรู้ยากมากเลยนะท่าเนี้ย ติดไปแล้ว อ้าวมีคนแก้คะแนนให้อ้าวเกมจบแล้ว คือผมพูดตอนอยู่ในต้นคลิปมันก็อาจจะง่ายแหละแต่ก็ถ้าเล่นจริงแล้วก็เล่นอย่างงี้แหละท่านผู้ชม ไอ ผมว่า เราต้องแก้ไขวิธีการเล่นแล้ว ผมอาจจะต้องสแปมนัดเมกก็ได้ เพราะเขารวดเร็วในการแย่งมากๆเลย จูบปากแล้วมั่ว คุณก็รู้ผมชอบไคเซอร์หรือเปล่า เอาแล้วไคเซอร์ เขาเลี้ยงบอลไปแล้วนั่นน่ะ หม่งบอลนี่โหดจัดเลยนะ โป้ง ไม่เข้าตรงไปหน่อยเฮ้ย บอลนี้ต้องเป็นของฉัน เฮ้ย เฮ้ยจ้าเอาจัดได้จัดได้ โอ้ยลืมไปเลยมีท่าเลี้ยงหล่อโบย ผมว่าได้กฎใหม่ละ เล่นซาเอะอยากกดเคาน์เตอร์ หรือผมโง่เองวะ ไม่ได้ ฉันโง่ไปเกินไปเพราะงี้ไงมันถึงได้ไม่ส่งผมมา แม่งเอ้ย ไคเซอร์ เล่นสไตล์อีโกอิส ปีด ปีด ปีดเอ้ยมงแล้วอ้าวไม่เข้าใกล้ไปหน่อย ยืนรอดีกว่าผมเป็นเนสไงต้องส่งเดียว เป็นแค่ท่าส่ง เฮ้ยทำสกอร์รูปนี้แหละเอ้ยเข้าไปแล้วสกอร์แรกของผมแก้ไขทุกอย่างได้ ผมแก้ไขให้พวกเขาได้ เอาละเอาละเอาละ เฮ้ยนางเซซิโร่ เฮ้ย ไคเซอร์แย่งไปได้แล้ว ไคเซอร์หักตีนเลยไคเซอร์ ไคเซอร์ impact เอ้ย impact ของแท้อ๋อเห็นเลย มีคนบังกล้องให้โกรธแล้วเอ้ากดเลยเออ เอาจริงแล้วเขามองไปทางโก เตะไปแล้ว คะแนนฟรี คะแนนฟรีไม่ใส่ไข่นะครับผม Good boy โอ้ good boy เลย DCF ผมว่าคนนี้เขาก็ไม่ได้กากนะคนเนี้ย เขาอาจจะเก่งหรือเปล่าอ่ะ แต่เขาชอบสแปมไอ rainbow flick เฉยเอออย่าแม้แต่กดตรงนี้เอ้ย บอลน้ำมันของฉันเท่านั้น เฮ้ย ไม่ได้เข้า pass ไคเซอร์ ตอนนี้เหลือสอง skill ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับท่านผู้ชมก็ nutmeg กับไอ ulti กด ulti ไม่ได้สิมันใช้ ulti ดีกว่า อ๋อ เราต้องคอยหวังผลจากบอลที่ ถูกโยนไปนะ ยังไง บอลของฉันอะ ฉันต้องรับบอลนี้จุ๊บ nutmeg ชิบหายแล้ว ใครเธอเอ้ย บ้า เฮ้ย เฮ้ย ได้เวลา ulti มีแต่พวกโง่ท่านแหละที่จะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครั้งต่อไป เอาแล้ว สแปมเตะ ฮึบ มันไม่มีใครเข้าใกล้ผมเลยอะเฮ้ย จับเลยเอ้ยผู้หญิงปะเนี่ย กลัวว่ามันไม่เข้าอ่ะ
お前は俺を超えられない。
อ๋อเขารับได้ โอเค ไม่เป็นไร ที่ผมเล่นอ่ะ แต่ไอ้ที่ผมสอนอ่ะ บางทีคุณอาจจะเอาไปประยุกต์อีกทีนึงให้มันดีกว่าของที่ผมบอกก็ได้ ก็ปิดคลิปเลยดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม 20 นาที ก็ ทำคลิปตามที่พี่ชายคนนั้นเขาบอกแล้วนะ ก็เดี๋ยว spoil คลิปต่อไปน่าจะเป็น Blue Lock Rival นะฮะ ผมจะเล่นเป็น ยังไงก็ได้ ที่อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่รีวิวสไตล์อะท่านผู้ชมก็บอกผมก็ได้นะ ก็ฝันดีท่านผู้ชม จุมมัว